สวัสดีครับ วันนี้ก็เรียนท่านสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับตลอดจนประชาชนด้วยวันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการนโยบายแห่งชาติ ก็มีหลายอย่างที่เป็นมาตรการที่เราจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนนะครับหลายอย่าง ให้ทันต่อสถานการณ์ในวันนี้ผมกราบเรียนว่าวันนี้สถานการณ์เรานี้เป็นสถานการณ์วิกฤตกับทุกประเทศในโลกทุกภูมิภาคในวันนี้ทุกคนทราบดีนะครับ หลายอย่างที่รัฐบาลใช้เวลาที่ผ่านมา ในช่วงที่ผ่านมาและเวลานี้ เราต้อง ปรับตัวให้สามารถรับมือสถานการณ์วิกฤตในด้านต่างๆด้วยนะครับเพราะเราเป็นห่วงโซ่เดียวกัน ในหลายภูมิภาคไม่ว่าจะการค้าการลงทุนเศรษฐกิจต่างๆนะครับ รัฐบาลก็ขอใช้เวลาในเรื่องนี้ในการแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับ เรื่องที่สองก็คือเนื่องจากเทศกาลเดือนนี้เป็นเทศกาลลอยกระทงซึ่งมีการ จัดงานไปบ้างแล้วล่ะนะผมก็ ด้วยความห่วงใยนะก็ขอให้ระวัง ในการป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือให้คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วย ในการลอยกระทงอย่าให้เกิด ผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติแหล่งน้ำ ในเมือง หรือทะเลต่างๆเหล่านี้นะก็ทุกคนก็ต้องช่วยกันนะครับในการ ทำให้ปลอดภัยรักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วย เรื่องต่อไปก็ห่วงใยสถานการณ์ทุกฝ่ายภาคใต้นะครับทุกคนก็ทราบดีแล้วว่าฝนของเราบ้านเราประเทศเราเนี่ย จะเริ่มจากทางเหนือภาคกลางแล้วก็ลงสู่ภาคใต้ตอนนี้ก็ลงไปภาคใต้ ในส่วนของภาคกลางภาคเหนือตอนนี้ก็เริ่มลดระดับลงมากแล้วนะครับตอนนี้ก็เร่งรัดในเรื่องของการ ดูแลเยียวยาช่วยเหลือนะการทำความสะอาดบิ๊กคลีนนิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็ขอบคุณภาคเอกชนประชาสังคมที่มาช่วยกันในการดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยที่รับความเดือดร้อนนะครับ มีการบริจาคมีการช่วยเหลือต่างๆมากมายก็ขอบคุณในทุกภาคส่วนด้วยมูลนิธิต่างๆนะครับ ก็เร่งระบายน้ำนะในที่กำลังลดลงในขณะนี้ ต่อไปก็คือเรื่อง การประชุม ช่วงนี้ผมกราบเรียนไปแล้วว่าผมจะมีการประชุมสำคัญอยู่2อย่างด้วยกันคือการประชุมอาเซียนที่กัมพูชานะครับในระหว่างวันที่ 10 ถึงที่ 13 เมื่อกลับมาแล้วผมก็ต้องมาเตรียมการต่อในเรื่องของการประชุมเอเปกนะครับซึ่งก็จะมีผู้นำทยอยเข้ามา ในช่วงก่อนวันที่ 18 19 นะครับซึ่งเป็นการประชุมใหญ่ตรงโน้น นั่นก็เปลี่ยนขอความร่วมมือจากพวกเราทุกภาคส่วนนะครับอะไรที่จะทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยในช่วงนี้ก็ขอแรงด้วยแล้วก็ยิ่งการเสนอข่าวต่างๆนะครับ ก็อย่าให้มีผลกระทบซึ่งกันและกันนะครับผมถือว่าการประชุมทั้งสองงานนี้เป็นการประชุมที่สำคัญ ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าวันนี้ ทุกภูมิภาคทุกประเทศ โดยประเทศมหาอำนาจให้ความสำคัญกับภูมิภาคอาเซียนอย่างที่สุดในขณะนี้เพราะนั้นจะทำอย่างไร ให้การประชุมนี้เกิดขึ้นอย่าง เรียบร้อยปลอดภัยมีความคืบหน้า นะครับเพราะหลายๆประเทศก็ต้องการที่จะมาลงทุนในกลุ่มประเทศอาเซียนของเรานะครับโดยเฉพาะประเทศไทยก็เป็นเป้าหมายหลักสำคัญเช่นเดียวกันนะครับขอให้ทุกคนได้คำนึงถึง ผลกระทบที่เกิดขึ้นหากว่าเราทำให้การประชุมนั้นมีปัญหานะ ก็ขอร้องไปยังบรรดากลุ่มต่างๆด้วยนะครับก็ขอให้ประชาชนช่วยกันเฝ้าระวังด้วยแล้วกันนะ เรื่องการเมืองผมยังไม่มีความคิดเห็นอะไรทั้งสิ้นนะครับก็เป็นเรื่องของสื่อของข่าวที่ออกมากันทั้งหมดนะครับวันนี้ผมขอให้ความสำคัญกับการประชุมของผมก่อนนะประเทศชาติผมให้ความสำคัญตรงนี้มากกว่านะขอบคุณนะ
ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ